ความเชื่อที่ไม่มีตัวตนนะคะ แต่มีผลนะคะ ต่อความสำเร็จกับชีวิตนะคะทำไปเหอะนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้ยืมตังใครมา ไม่ได้ปล้นใครมานะคะ สักคิ้วนะคะ คุณได้คิ้วแน่นอนนะคะ สักปากนะคะ คุณได้ปากได้แน่นอนนะคะ อันนี้ของแท้นะคะไม่ใช่ของปลอมนะคะ บอกไว้ก่อนเนี่ยนี่คนก็ของแท้นะคะ ประมาณนี้นะคะ สักขอบตานะคะ inliner นะคะอายไลเนอร์นะคะ ก็ได้ขอบตาแน่นอนนะคะ ก็คือคุณทำแล้วคุณสบายใจ คุณสวยคุณทำไปเถอะ แต่ถ้าหากว่าคุณไปยืมตังใครมาอย่ามาทำนะคะ มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยนะคะ นี่ ไม่เดือดร้อนทำไปเลยทำเหมือนกันวันนั้นเธอเติมไฝหรือยังทำไหมยังไม่เติม แต่เธอมีใช่เหรอมีไฝไหมไฝตรงนี้
ยังไม่เคยมา
ยังไม่เคยมาเลยเหรอ
ยัง
แล้วเธอเชื่อเขาได้ยังไง เธอนี่เชื่อคนง่ายนะ เนี่ย คนนี้เขามาชอบมาขอที่นี่ เออ นี่ซอเนี่ย เห็นไหม ดูคิ้วเขาสักไปกี่ครั้ง